สิ่งที่ผมเห็นแตกต่างจากกรรมาธิการกรรมาธิการไปเพิ่มคำว่านักเรียนนักศึกษาเอาไว้ในอนุมาตรานี้แต่ไม่ได้ตัดคำว่าสิทธิ์ออกความหมายคืออะไรครับถ้าท่านดูรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสองเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดว่าบรรดามาตรการของรัฐที่จัดให้สำหรับเด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการหรือผู้ด้อยโอกาสย่อมไม่ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมตามวรรคสามวรรคสามนี่เขาบอกทุกคนต้องเท่าเทียมกันแต่คนกลุ่มนี้เนี่ยรัฐสามารถจัดมาตรการอำนวยความสะดวกให้โอกาสเขาได้แต่รัฐธรรมนูญเขียนว่าไม่เป็นการเลือกปฏิบัติเขาเขียนไว้ชัดเจนเด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสนอกเหนือจากนั้นถ้าท่านไม่เขียนไว้โดยให้เขาได้รับสิทธิ์มันจะเข้าข่ายไปละเมิดรัฐธรรมนูญมาตรานี้นะครับระวังนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยกฎหมายท่านจะตกนะถ้าท่านยึดเอารัฐธรรมนูญเป็นหลักท่านต้องถือรัฐธรรมนูญเว้นแต่นะครับเว้นแต่ถ้าเป็นผมเขียนเนี่ยผมจะตัดคำว่าควรคำนึงถึงสิทธิ์ออกเลยและอาศัยบทบัญญัติกฎหมายฉบับนี้มาให้โอกาสสำหรับคนที่ท่านเห็นควรว่าจะต้องควรช่วยเหลือเขาเพราะเราไม่ได้พูดถึงสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญหรือหลักเกณฑ์อื่นที่ตามที่ท่านกำหนดในกฎกระทรวงเนี่ยก็สามารถไปเขียนได้แต่ผมให้ระมัดระวังเลือกการเลือกปฏิบัตินะครับอันนี้เป็นถ้อยคำเป็นวิธีเขียนที่สุ่มเสี่ยงมากเพราะเกิดไปบอกว่าท่านช่วยนักเรียนนักศึกษาที่เขาไม่มีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญซึ่งเราอยากช่วยครับเราเห็นด้วยแต่ว่าท่านไปเขียนในกลุ่มเดียวกับคนที่เขาได้รับสิทธิรัฐธรรมนูญเนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายว่าคนอื่นเขาไม่ได้รับสิทธินี้หรือสตรีท่านเอาไปทิ้งไว้ไหนครับสตรีที่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญน่ะท่านไม่เขียนแต่ไปเขียนกลุ่มอื่นอันนี้คือประเด็นที่ผมฝากให้ท่านประธานผ่านไปยังท่านประธานกรรมาธิการช่วยดูสักนิดครับจริงอยู่ครับในช่วงนี้ท่านอาจจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่วุฒิมีครับเปลี่ยนถ้อยคำให้เราได้ฮะขอบพระคุณฮะ